พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมาระโกบทที่ 15 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 11 บันทึกว่า ปิลาตจึงถามว่าพวกท่านต้องการจะให้เราปล่อยกษัตริย์ของพวกยิวหรือ เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าพวกหัวหน้าปุโรหิตมอบตัวพระองค์ไว้ด้วยความอิจฉา แต่พวกหัวหน้าปุโรหิตยุยงฝูงชนให้ขอปิลาตปล่อยบารับบัสแทน ข้อคิดจากพระวจนะอย่าอิจฉา 1. ความอิจฉาของพวกหัวหน้าปุโรหิตส่งผลให้พวกเขาจับพระเยซูไปตรึงทั้งที่พระองค์ไม่มีผิดเลย 2. ความอิจฉาก่อให้เกิดการยุยงปลุกปั่น 3. ความอิจฉาก่อให้เกิดการฆ่าและการทำลาย ที่ใดมีความอิจฉาที่นั่นมีการทำลาย มันอาจทำลายชีวิตของคนที่ถูกอิจฉา แต่มันก็จะทำลายชีวิตของผู้ที่อิจฉาเช่นกัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ